เอาดูซิว่าจะเอาอะไรระหว่างถั่ว <laughs> เอาถั่วเว้ย
หล่นเขาเห็นด้วย
<laughs>
บำรุงขน
คุยทั้งมองอยู่ที่มันเขตัวมันใหญ่มากเลย
กินแซ่บๆไปเดี๋ยวไปนอนตักสุ กินแซ่บๆยามบ่าย
อร่อยไหม
จะทำร้ายโยมไหม
ๆไม่ทำอะไรจ้ะ
อ่า
ก็จะยิ้มประมาณเนี้ยเขากลัวเราจะชิง
ยิ้มหน่อย อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
ไม่กินขนมเหรอจ๋อ
เฮ้ยไปถึงนอนเลย เองนี่มันเหลี่ยมจริงๆเลย
เรามีขนมด้วยนะ
ขนมอ๋อตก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  สุก็ไปนั่งวินเวย์กัน ไปอยู่ด้วย
ตรงไหนอีกเอาพริก
พลิกแล้วเอาโอ้
ไม่เคยจับลิงอ่ะ ทำตรงไหน
คันพุงเออ
เนื้อเหี่ยวไปเนาะอาจารย์
จ้ะเพราะว่าเขาผอมลง
พุงห้อยพุงกระเพื่อมเมื่อก่อน
แป้งยิ้มหน่อยสุยิ้มหน่อยเอาลูกไม่เที่ยวสวนสัตว์เลยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่ะแป้งนั่งเลยแป้งนั่งเลยอ่ะยิ้มยิ้มหน่อย
เวลาไปเยี่ยมได้แต่นั่งนอกกรงเนาะ
อ่ะหนึ่งสองสามเอ้ยสุหันหน่อย
ยังผู้ชายไม่ได้มา
ไม่ได้มาค่ะอยู่อำเภอ
อ๋อ
นอนกินขนม
นอนกินแบบชิลมากเนาะหงายท้องกิน
เอามีสองห่อได้แหละ หมดยัง อุ้ย
แต่ขนมก็จะนานๆให้กินเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสุขภาพเขานะ นานๆกินที
เขาดีใจนะเนี่ยอาจารย์ดูเขาดีใจมากเลย
ดีใจสบายใจมาก
อยู่นู่นน่ะร้อนแมลงวันก็เยอะ
ถ้าพระจะเอาใส่อะไรกลับ
ใส่กรงแล้วก็ใส่ท้ายฟอร์จูเนอร์มาเลย ยังไม่ได้เอาคืนเขาเลยกรงก็เลยว่าถ้าไปก็จะใส่พวกข้าวสารไปให้ลิงตัวอื่นด้วย
เก็บไว้เดี๋ยวได้ใช้อีกนะเมื่อคืน
ปกติเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหม
โซเดียมไม่มีมือถือขวดอะฟันเยอะปะ
แทบไม่เหลือละ
แต่ว่ามีสลับแล้วดิ
นะปะ เอาออกดิเนี่ย
ไหนไม่เอาไม่กล้า
จับได้จับได้
จับดิเร็วเนี่ย
เอาตรงนี้ตรงนี้มาฟันฟันฟัน
มันจะนี่ขอออกดิเข้าหัวน้อง ออกดิ
เอา
แล้ว
เอาดอกบัวให้เขาดิ
แบ่งไปเลยอ่ะ
เออ ขนมไม่
สามอันเลยเหรอคะ
ใช่ให้อันหนึงก็ได้
ที่ร้านก็ได้
ให้ทีละอัน
ต้องทำอะไรอ่ะ
เอาไหม เอาไหมจ๋อ
เขาชอบกิน
ชอบทำอะไร
ฮะ
ชอบกินข้างใน
ดอกบัวอะไรครับ
ใช่งานเห็นไหมล่ะเอ้ยเขาจะกินข้างใน
เกี่ยว เขาเกี่ยว
ชอบกินข้างในมันเป็นเหมือนยา
วันนั้นโยมยังชิมอยู่เลยว่ามันเป็นยังไง
ชอบเห็นไหมล่ะชอบ
อร่อยไหมจ๋อ
มันออก ขมขมนิดนิด มันก็เหมือน
สัวเอาแต่ขนมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ขนมไม่ให้จ๋อกิน
เป็นยา
<laughs> ให้กินเป็นผักผลไม้นะ
คนดูหัวแล้ว
วันนั้นพี่นันเอามาให้สดๆเลยนะดอกบัวน้อง
อืมจังเลย
นะ
กินใหญ่เลยอ่ะ
จ๋อไปอบจเปล่า
เออ
นี่อยู่บนดาดฟ้าเลยนะ ไปหรือเปล่าเชิญจ๋อไปอบจเชิญ
หิวกลัวเหรอจะมาให้ได้ต้องลากเพื่อนมาด้วย
นี่อยู่ใกล้บ้านเดี๋ยวแว้นมอไซค์มา
โยมอยู่บ้านไหน
อยู่หนองยาวค่ะอยู่ตรงบ้านตรงข้ามเซเว่นอ่ะบ้านหลังใหญ่
หนองยาสูงอ่ะ
ยาวอะไร
ค่ะ
อ๋อ
ทางเข้าปากทางเข้า
จ้ะอ๋อไกล
ไม่รู้ว่าเพื่อนว่ามีลิงไม่รู้มาก่อนเลย
ๆเอาแล้วโอ้โหขนาดอยู่ตรงนี้นะ
ถามแต่หนูไปดูลิงอะไรนครนายกมึงไปดูลิงอะไร
<laughs>
ลพบุรีก็มีพี่แอมอ่ะ
จับมือสิได้จับมือ
อร่อย น่ารัก
นะ
เมื่อกี้มีค้าง
ขนเขาด่างเนาะเขาจะ
ใช่ไม่นิ่มเหมือนแต่ก่อน
มันก่อน เมื่อก่อนขน
หาเหาไง ลิงมันไม่หาตอนเนี้ยต่อไม่หา
มันนอนให้ฮะ
ขาดทุเรียน
เออ
ขาดทุเรียนแน่เลยจ๋อ
เอา กลัว
จ๋อขาดทุเรียนแน่
ตัวใหญ่มากเลยอะ ไปอบจไหมเดี๋ยวเอามาส่ง ไปหรือเปล่า
ไม่ไปแล้วจะอยู่นี่
ไปเปล่าอบจสระบุรีนะ
อยู่นี่สบายจะตาย
อ๋อ
ชอบนอนให้แบบสาว
ไงสบายแล้วเนาะ อยู่บ้านแล้ว
ลิงต้อง
นอนสบายสบาย
ไม่ไปไหนแล้ว
นี้
มันไม่เสมอไป
นะอบจสระบุรี มา
วันนั้นเราให้มันไปกินกล้วย
เล่นกับน้องด้วย
หางใหญ่มากอ่ะ
หมดแล้วไม่เอาด้วย
วิ่งหนี
มีไหมเนี่ยไม่มี
ยำ
แย่
จะกบกูก่อนนะ
กูอยู่ใกล้ของเขา
แย่ จับมือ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 
หัวตกแล้วนั่งลูกนั่งนั่ง
จับมือน้องนั่งที่เร็วค่ะน้องไม่นั่ง
นอนสบาย
จับก่อน
พี่จะจับเอง
สบาย
เออไม่เอากลัว
เขาต้องลุกเองจ้ะ
ตายได้เราไปขังเนี่ยเขากัดเลยนะ
บอก
ตรงนั้น เข้ามาอีกมันเกาไม่ถึงไม่กล้าเข้าใกล้แกแป้งซื้อทุเรียนให้หน่อยสิโอ้โห
เฮ้ยชอบกินทุเรียนเหรอ
แป้งชอบเหมือนแอมเลยแอมกินหมดแล้ว
ชอบกินทุเรียนเหรอจ๋อ
จ๋อชอบกินทุเรียนเหรอ
เอาที่แล้วก่อนไป รอยบาดแผล
ไม่เอากลัวก็บอกอยู่ว่ากลัว
เย็นน่ะลมเย็นเนาะ
เออเขาจะจับเอาไว้
จับ
เออ จับได้จับได้ ถ้าเขานอนอย่างเงี้ยคือยอมให้เราเกายอมให้เราจับ จับได้หมด
นิ่มมาก
เออเช็คแค่ <laughs> ดาราเหรอ เอามือดารา
สบายแล้วเนาะหมดเวรหมดกรรมแล้ว
หมดวิบาก โดนวิบาก1 เดือน
เป็นเดือน
เดือนพอดี
30 วันพอดีจ้ะ
วันพอดี
10 วัน
ไปวันที่ 4ทหารผ่านศึก
เยี่ยมได้
ก็เป็นทหารผ่านศึกนะ
เอาใส่ FC น้ำตาร่วงเยอะเลย
จริง
ขอย้ายบ้านตลอดไปนะ
เขาช่วยคนอื่นได้เยอะเลยเนี่ยช่วยสัตว์ตัวอื่นด้วย
ได้ฟังเทศทุกเช้า
สาธุ สบายสบาย
อันนี้น่ารัก
วัน แต่โทรศัพท์ไปตลก
จับมือ
นอนกินสบาย
กินอะไร กินถั่ว
เป็นถั่ว
ตอนนี้ต้องงดอาหารใช่ไหมลด
จ้ะ
จะได้รอเดิน
สาธุ
ตั้งแต่เขาอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกยังไม่มีที่อยู่เนี่ยครับ
อะไรที่ทำให้เราชอบเขารักเขา
ความใส่ซื่อน่ารักครับ แล้วก็ความที่แบบว่าเป็นคนเป็นลิงที่แบบน่ารักตุ้ยนุ้ยน่ารักน่า
ลิง
ดูแล้วเหมือนไม่เหมือนลิงทั่วๆไปเหมือนจะเป็นคนอยู่แล้วครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยติดตามเพจ
นี่กินของมีประโยชน์ กินผัก
กล้วยนี้น่าจะกินได้ เพราะว่าตอนแรกดูลูกใหญ่เลยเอ๊ะ
ต้องให้กินตอนเช้า
ค่ะ
วันนี้กินเยอะมากเลย
คนนั้นคนนี้เอามาฝากใช่ไหมลูก
มากินขนุน
แซ่บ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 
กินขนุนด้วยเหรอคะ
ขนมกินเนี่ยแล้วเขากล่องเขามาให้
อืม
มาแช่ไว้ให้กินวันหลัง
ค่ะ แล้วทีนี้เห็นว่าแกต้องไปมีไป
ก็คือแซ่บแซ่บ
กับที่ไหนนะคะพระอาจารย์
ที่เขาอยู่ที่นู่นแหละ
ใช่ใช่ค่ะทุกเดือน
อืมใช่ เขาจะมาทุกๆต้นเดือน
อืม
อาจจะเป็นวันอาทิตย์ของต้นเดือน
ต้องไปทรมานตั้งเดือนหนึ่งอะลูก
ใช่ยัง30 วันเนาะ
ไปลูก
สบาย